ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการคำนวณโปรตีนที่จำเป็นต้องกินในแต่ละวัน โดยเฉพาะสำหรับคนที่กินวีแกน plant-based กินเจ และแถมให้สำหรับคนที่ออกกำลังกาย พร้อมบอกแหล่งโปรตีนจากพืชนำไปใช้ได้จริงครับ สวัสดีครับ ผม Chef Wynn ครับ นี่คือ Channel Vegan Startup มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามมาครับว่า หลังจากที่เราหันมาทานพืช ทานวีแกน ทานมังสวิรัติหรือว่าทานเจแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องกินโปรตีนเท่าไหร่และปริมาณเท่าไหร่ที่มันเพียงพอในแต่ละวันนะครับ แล้วก็มีหลายคนมากเลยครับรู้สึกเพลีย รู้สึกล้า รู้สึกว่าสมองมันเบลอๆ ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงในแต่ละวัน แล้วก็บางคนเนี่ยหิวง่ายมากๆเลยครับ เป็นเพราะว่าสารอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวัน โดยเฉพาะโปรตีนเลยนะครับ มันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับร่างกายที่เราต้องการครับ เพราะโดยปกติแล้วคนที่ทานเนื้อสัตว์เป็นประจำเนี่ย เนื้อสัตว์ไข่ต่างๆเนี่ยเขาจะมีโปรตีนที่ค่อนข้างสูงนะครับ และพอเราหันมาทานพืชทานวีแกนแล้วเราไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้แหล่งในการทดแทนโปรตีนจากสัตว์ทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนนั่นเองครับ โปรตีนถือเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างมากสำหรับร่างกายของเรานะครับ ตั้งแต่ผิวพรรณใบหน้ากล้ามเนื้อต่างๆ อวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรา รวมถึงระบบฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยเขาต้องการสารอาหารที่เป็นโปรตีนมาดูแลซ่อมแซมบำรุง รักษาให้เขาสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ และอีกอย่างก็คือโปรตีนในร่างกายของเราไม่สามารถสะสมกักเก็บได้แบบไขมันนะครับ ดังนั้นการกินโปรตีนที่เพียงพอกับร่างกายในแต่ละวันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเลยครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการคำนวณโปรตีนแล้วก็แหล่งโปรตีนจากพืช ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้กันก่อนนะครับ นมถั่วเหลืองยี่ห้อโปรตีเน็กซ์มีขนาด 200 มิลลิลิตรที่ให้โปรตีนมากถึง 10 กรัมต่อกล่องเลยครับ รายละเอียดอื่นๆ ผมจะอธิบายอีกครั้งหลังจากอธิบายวิธีการคำนวณโปรตีนนะครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการคำนวณโปรตีนแบบง่ายๆครับ ขอย้ำนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำ guideline ให้กับเพื่อนๆ สามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็ง่ายๆ คำนวณง่ายๆสำหรับข้อมูลแบบเป๊ะๆ เพื่อนๆ สามารถไปดูในอินเทอร์เน็ตได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ข้อมูลแบบนี้มีค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ผมอยากจะทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆ สามารถนำไปใช้ได้จริง โดยที่มีความสุขแล้วก็ไม่เครียดครับโปรตีนที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ คือปริมาณของสารอาหารที่เป็นโปรตีนนะครับ ไม่ใช่ปริมาณน้ำหนักของวัตถุดิบ ยกตัวอย่างเช่น เรากินถั่ว 100 กรัม เราก็จะได้ปริมาณโปรตีนอยู่ที่ประมาณ 15 กรัมถึง 20 กรัมนั่นเองครับ ผมขอแบ่งวิธีการคำนวณโปรตีนเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับ ให้สำรวจตัวเองว่าเรามีวิถีชีวิตแบบไหน ชอบออกกำลังกาย หรือว่ากำลังเสริมกล้ามเนื้ออยู่ ผมแบ่งเป็น 3 กลุ่มแบบนี้นะครับ กลุ่มที่ 1 คือคนที่ใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้ออกกำลังกายครับ ในกลุ่มนี้กรมอนามัยเขาระบุไว้ว่าน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมจะต้องทานโปรตีน 1 กรัมต่อ 1 วันนั่นเองครับ วิธีการคำนวณง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นผมน้ำหนักตัวอยู่ที่ 65 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นโปรตีนที่ผมควรจะทานในแต่ละวันก็คือ 65 กรัมนั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างของผู้หญิงกันบ้างนะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ 45 กิโลกรัม ก็จะต้องทานโปรตีน 45 กรัมต่อวันนั่นเองครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มคนที่ออกกำลังกายเบาๆ แต่ไม่ได้เสริมสร้างกล้ามเนื้ออะไรหนักๆ แบบเพาะกล้ามนะครับ กลุ่มนี้ต้องการโปรตีนอยู่ที่ 1.2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลครับ ยกตัวอย่างเช่นผมน้ำหนักตัวอยู่ที่ 65 กิโลกรัมก็คูณ 1.2 เข้าไปครับ ก็จะได้ปริมาณโปรตีนอยู่ที่ 80 กรัมต่อวันนั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างของผู้หญิงกันบ้างนะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ 45 กิโลกรัมก็คูณ 1.2 เข้าไปครับ ก็จะได้ปริมาณโปรตีนที่จำเป็นในแต่ละวันก็คือ 55 กรัมโดยประมาณครับ และกลุ่มที่ 3 ครับ คือกลุ่มคนที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เป็นมัดๆ โดยเฉพาะผู้ชายหรือว่านักเพาะกล้ามต่างๆ บางงานวิจัยก็บอก 1.5 บางงานวิจัยก็บอก 2 บางงานวิจัยก็บอก 3 กรัมต่อน้ำหนักตัวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆพิจารณาดูร่างกายของตัวเองนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลยครับว่าเราต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อไปในระดับไหน ปริมาณของโปรตีนก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา แล้วก็ร่างกายของเราด้วยครับ ดังนั้นผมจะ guideline ไว้ให้คร่าวๆนะครับ ก็คือ 1.5 กรัมถึง 3 กรัมนั่นเองครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะคำนวณจาก 1.5 กรัมให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมน้ำหนักตัว 65 กิโลกรัม ผมก็จะเอา 1.5 คูณเข้าไปครับ ก็จะได้โปรตีนที่จำเป็นในแต่ละวันก็คือ 97.5 กรัมนั่นเองครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะปัดตัวเลขให้เป็น 100 กรัมเลย เพื่อจะได้คำนวณง่ายๆ แล้วก็จดจำได้ง่ายๆครับ เรามาดูตัวอย่างของผู้หญิงกันบ้าง เช่นน้ำหนักตัว 45 กิโลกรัม ก็เอา 1.5 คูณเข้าไปครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 67.5 กรัมนั่นเองครับ เช่นเคยครับ ผมก็จะปัดตัวเลขให้เป็น 70 กรัมไปเลยครับ มันง่ายดีครับ แล้วก็จดจำง่ายดีครับ พยายามทำให้มันง่ายเข้าไว้ครับ และเราจะทำได้นาน พอเรารู้ปริมาณโปรตีนที่จำเป็นต่อร่างกายในแต่ละวันแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะตกใจว่าโหเราต้องกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เราไม่จำเป็นต้องกิน 1 มื้อเพื่อให้ได้โปรตีนสูงถึง 40-60 กรัมเลยนะครับ เราสามารถซอยออกมาเป็นแต่ละมื้อตามไลฟ์สไตล์หรือว่าวิถีชีวิตของเพื่อนๆได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นผมนะครับ ผมจะทานอาหาร 2 มื้อต่อวัน ก็คือมื้อเช้า หรือว่าอาจจะเป็นมื้อกลางๆมื้อสาย แล้วก็กินอีกทีนึงอาจจะเป็นมื้อเย็นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะแบ่งโปรตีนที่จำเป็นในแต่ละวันออกมาเป็น 2 มื้อหลักๆครับ ยกตัวอย่างเช่นผมต้องการโปรตีนอยู่ที่ 65 กรัมต่อวัน ผมก็จะแบ่งออกมาเป็น 2 มื้อ มื้อนึงอาจจะเป็น 30 กับอีกมื้อนึงอาจจะเป็น 35 หรือจะเป็น 30 30 แล้วก็ระหว่างวันหรือว่าพักเบรกก็อาจจะมีขนมที่เป็นโปรตีน อาจจะเป็นนมถั่วเหลืองสักกล่องนึง อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับใครที่ทาน fasting หรือว่าทานมื้อเดียวแล้วก็ปล่อยให้ท้องว่างตลอดทั้งวันเลยนะครับ เพื่อนๆควรจะทานโปรตีนให้ครบตั้งแต่มื้อแรกมื้อเดียวให้จบเลยครับ ในความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมย้ำนะครับว่าความเห็นส่วนตัว คือเราควรจะคำนวณปริมาณโปรตีนเนี่ยให้เหลือมากกว่าขาดนะครับ ผมเชื่อว่าอะไรที่มันมากไปหรือว่าน้อยไปเนี่ยมันไม่ดีทั้งนั้น ผลข้างเคียงจากการที่ทานโปรตีนมากกว่าเล็กน้อย ยังดีกว่าการกินโปรตีนที่ขาดไปเล็กน้อยนะครับ โดยส่วนตัวของผมก็จะกินในปริมาณที่มากกว่าปกติเล็กน้อย จะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ดีกับร่างกายของผมมากกว่านะครับ ขอย้ำนะครับว่านี่คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรมาแชร์มาแบ่งปันใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูแหล่งโปรตีนที่ทำจากพืช 100% กันครับ และเช่นเคยนะครับ ผมจะแบ่งกลุ่มให้เพื่อนๆสามารถคำนวณง่ายๆนำไปใช้ได้จริง คลิปนี้เนี่ยต้องการให้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้แบบง่ายๆ ข้อมูลที่ผมจะให้ไปเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่คร่าวๆ ไม่ได้เป๊ะซะทีเดียวนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆมีหลักในการนำไปใช้ในแต่ละวัน โดยที่ไม่เคร่งเครียดจนเกินไป แล้วก็กดดันตัวเองจนเกินไป เพราะผมเชื่อว่าการทำอะไรที่มันง่ายๆ และมีความสุขเนี่ยมันจะทำได้นานกว่านะครับ ผมขอแบ่งโปรตีนพืชเป็น 3 กลุ่มหลักๆครับ กลุ่มที่ 1 คือโปรตีนหลักที่ใช้สำหรับทดแทนเนื้อสัตว์โดยเฉพาะครับ โปรตีนกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่นิยมอย่างมากหาง่าย แล้วก็มักจะมาทดแทนปริมาณของเนื้อสัตว์กับโปรตีนพืชในปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนื้อสัตว์ 100 กรัม ก็อาจจะทานโปรตีนหลักตัวนี้เนี่ย 100 กรัมเช่นเดียวกัน ก็จะได้ปริมาณโปรตีนที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยครับ โปรตีนหลักที่ใช้ทดแทนเนื้อสัตว์ได้ดีมีทั้งหมดอยู่ 6 ชนิดด้วยกันครับ ประเภทที่ 1 คือโปรตีนเกษตร เราทานโปรตีนเกษตร 100 กรัมนะครับ ก็คือประมาณฝ่ามือของเรานะครับ 100 กรัม จะมีปริมาณโปรตีนมากถึง 30-40 กรัมเลยทีเดียวครับ แต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าโปรตีนเกษตรถือเป็นวัตถุดิบที่จัดอยู่ในหมวดของอาหารแปรรูปนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีสารปรุงแต่งเครื่องปรุงต่างๆ โซเดียมต่างๆ มีผสมอยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็ควรจะทานในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนแหล่งโปรตีนทดแทนกันไปนะครับ ประเภทที่ 2 คือหมี่กึง หมี่กึงเนี่ยจะเป็นโปรตีนที่ทำมาจากแป้งสาลีนะครับ ต้องระวังด้วยสำหรับใครที่แพ้กลูเตนนะครับหมี่กึงเนี่ยอาจจะทานไม่ได้หมี่กึง 100 กรัมนะครับ หรือปริมาณกะคร่าวๆนะครับ สักปริมาณฝ่ามือเราเนี่ยครับหมี่กึง 100 กรัมก็จะได้โปรตีนสูงถึง 25 กรัมเลยทีเดียวครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าใครที่แพ้กลูเตนอาจจะทานตัวนี้ไม่ได้นะครับ ประเภทที่ 3 ครับคือเทมเป้ เทมเป้เป็นถั่วหมักสไตล์อินโดนีเซียนะครับ เทมเป้เนี่ยเราสามารถใช้ถั่วชนิดไหนก็ได้นะครับมาทำเทมเป้ ถือว่าเป็นวัตถุดิบหลักที่คนทานวีแกนทานมังสวิรัติทานเจ นิยมทานกันมากๆเลยครับ เพราะว่าเทมเป้เนี่ยมีประโยชน์มากๆ มีทั้งวิตามิน B12 ด้วย รวมถึงเชื้อราชนิดดีที่เข้าไปช่วยย่อยโปรตีนในถั่วนะครับ คนที่ทานเทมเป้เนี่ยจะทำให้สามารถดูดซึมเทมเป้ได้ง่ายกว่าการกินถั่วต้มทั่วไปครับ เทมเป้ 100 กรัมจะมีโปรตีนอยู่ที่ 20 กรัมเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับชนิดถั่วที่เราเอาไปใช้ทำเทมเป้ด้วยครับ ประเภทที่ 4 คือเต้าหู้ เต้าหู้ถือเป็นโปรตีนที่หาได้ง่ายตามท้องตลาดเลยนะครับ เต้าหู้เนี่ยถือเป็นอาหารที่ทานง่าย แล้วก็มักจะนิยมทำอาหารได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ เต้าหู้ 100 กรัม หรือมีปริมาณเท่าฝ่ามือเราเนี่ยนะครับ จะมีโปรตีนมากถึง 15 กรัมเลยทีเดียวครับ ประเภทที่ 5 คือวัตถุดิบที่เป็นเนื้อเทียม เนื้อเทียม 100 กรัม จะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ 10 กรัมถึง 15 กรัมครับ ขึ้นอยู่กับสูตรแล้วก็ แต่ละยี่ห้อด้วยนะครับว่าเขาใส่ปริมาณเห็ดปริมาณถั่วหรือว่าปริมาณโปรตีนมากน้อยต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องดูที่ข้างฉลากนะครับ และประเภทที่ 6 ครับคือถั่วต้ม ถั่วต้ม 1 ช้อนโต๊ะหรือปริมาณ 15 กรัมถึง 20 กรัมเนี่ย1ช้อนโต๊ะที่เรากินข้าวทั่วไปเลยเนี่ยนะครับ ถั่วต้ม 1 ช้อนโต๊ะจะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ 1 กรัมต่อ 1 ช้อนโต๊ะครับ กลุ่มที่ 2 คือผลิตภัณฑ์โปรตีนที่อำนวยความสะดวกเราครับ ประเภทที่ 1 คือนมตระกูลถั่วครับ นมถั่วถือเป็นนมที่สามารถทดแทนนมวัวได้ดีมากๆเลยนะครับ รสชาติความอร่อยความมันถือว่าใกล้เคียงกับนมวัวมากๆเลยครับ นมถั่วที่โปรตีนสูงที่สุดก็คือนมถั่วเหลืองนะครับ นมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ปริมาณ 200 มิลลิลิตรจะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ 10-15 กรัม และที่สำคัญคือไม่มีคอเลสเตอรอลและก็แลคโตสที่ทำให้เราปวดท้องด้วยนะครับ
ยกตัวอย่างนมถั่วเหลืองยี่ห้อ Protinex ตัวนี้มีปริมาณ 200 มิลลิลิตร มีทั้งหมดอยู่ 2 สูตรด้วยกันนะครับ ทั้งสูตร original และสูตรหวานน้อย มีแคลเซียมสูง แคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสริมโปรตีนจากการทานวีแกนที่ไม่ถูกหลัก หรือคนรักสุขภาพที่ต้องการโปรตีนเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อครับ หากใครสนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศเลยครับ
และนอกจากนี้ก็ยังมีนมอัลมอนด์ นมวอลนัท นมแมคคาเดเมีย นมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ นมมะพร้าว นมโอ๊ตนะครับ นมเหล่านี้ก็สามารถดื่มทดแทนนมวัวได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านมทั้งหมดที่ผมกล่าวมาตรงนี้ ยกเว้นนมถั่วเหลืองนะครับ จะมีปริมาณโปรตีนที่ไม่มากนะครับ เป็นเพราะว่าต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูง ถั่วเปลือกแข็งต่างๆเนี่ยมีราคาค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะใส่ในปริมาณที่น้อย และก็จะมีพวกสารปรุงแต่งต่างๆ แล้วก็ปริมาณน้ำที่ค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าอร่อยแล้วก็สามารถใช้ทดแทนนมวัวได้ดีเช่นเดียวกันครับ ประเภทที่2ครับคือเนยถั่วชนิดต่างๆ เนยถั่วเนี่ยถือเป็นผลิตภัณฑ์หลักของผมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้หลากหลายมากๆ ทั้งเอาไปกินกับผลไม้จิ้มกับแครกเกอร์ทาขนมปัง หรือว่าจะเอามาทำอาหารก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยปริมาณเนยถั่ว 1 ช้อนโต๊ะนะครับจะให้โปรตีนสูงถึง 3 กรัมเลยทีเดียวครับ ผมแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ใครที่ทานวีแกนทาน plant-based ทานเจ การมีเนยถั่วติดบ้านเนี่ยจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากๆครับ กินเมื่อไหร่ก็ได้ กินกับสมูทตี้ กินกับขนมปัง กินกับแครกเกอร์ กินกับผัก กินกับผลไม้ ก็เข้ากันมากๆเลยนะครับ วัตถุดิบอีกหนึ่งตัวที่ผมจัดอยู่ในหมวดของเนยถั่วนะครับ ก็คือตาฮินี่หรืองาขาวบดครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่นิยมมากๆ ที่ใช้ในต่างประเทศครับ เอามาทำซอส เอามาทำน้ำสลัด dressing ทานกับผักสลัดนะครับ หรือจะเอาไปทำกับราเมง พาสต้า สปาเกตตี้ ก็เข้ากันมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตาฮินี่หรืองาขาวบดเนี่ยก็มีปริมาณโปรตีนที่สูงเช่นเดียวกันครับ รวมถึงยังมีสารอาหารวิตามินแร่ธาตุที่ดีกับร่างกายเรามากๆเลยครับ เนยถั่วกับงาขาวบดควรมีติดบ้านเอาไว้เลยนะครับ ประเภทที่ 3 คือโปรตีนพืชชนิดผงครับ โปรตีนประเภทนี้เนี่ยถือว่าสะดวกมากๆเลยในยุคปัจจุบันนะครับ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ โปรตีนผงที่ทำจากพืชเนี่ยเขาจะมีคอเลสเตอรอลต่ำแล้วก็จะมีไฟเบอร์สูงมากๆเลยนะครับ โปรตีนผงที่ทำจากพืช 1 สกู๊ปหรือ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆเนี่ยจะมีโปรตีนสูงถึง 7-10 กรัมเลยครับ และโปรตีนกลุ่มที่ 3 คือโปรตีนที่มาจากพืชทั่วไปครับ ผมขอแบ่งเป็น 4 ประเภทง่ายๆ ดังนี้ ประเภทที่ 1 คือคาร์โบไฮเดรตที่มีโปรตีนสูงครับ ยกตัวอย่างเช่นข้าวโอ๊ต ควินัว บัควีต3ตัวนี้นะครับจะมีปริมาณโปรตีนที่สูงที่สุดเลย 3 ชนิดนี้นะครับทาน 100 กรัมจะมีโปรตีนสูงถึง 3 กรัมเลยทีเดียวครับและรองลงมาก็คือข้าวที่ไม่ขัดสีครับเช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวไม่ขัดสีต่างๆ100 กรัมเนี่ยจะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ 2 กรัมครับส่วนมันฝรั่งที่เป็นหัวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งมันเทศต่างๆหรือว่ามันม่วง100 กรัมจะมีโปรตีนอยู่ที่ 2 กรัมครับประเภทที่ 2 คือเมล็ดธัญพืชเช่นเมล็ดฟักทองเมล็ดเชียเมล็ดแฟกงาขาวงาดำเมล็ดทานตะวันปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะที่เราใส่ในอาหารจะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ 2 กรัมต่อ 1 ช้อนโต๊ะครับประเภทที่ 3 คือกลุ่มถั่วเปลือกแข็งยกตัวอย่างเช่นถั่ววอลนัทถั่วแมคคาเดเมียถั่วอัลมอนด์ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์กลุ่มนี้นะครับเราตัก 1 ช้อนโต๊ะหรือว่าปริมาณหยิบมือหนึ่งเนี่ยจะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ 3 กรัมครับประเภทที่ 4 คือพืชผักชนิดต่างๆที่เป็นผักใบเขียวผักหัวต่างๆกลุ่มนี้เนี่ยผมจะ ไม่ลงรายละเอียดเยอะในแต่ละชนิดนะครับเพราะว่ามันเยอะมากและที่สำคัญคือกลุ่มนี้เนี่ยผมแทบจะไม่ได้เอามาคำนวณในปริมาณของโปรตีนเลยนะครับเพราะว่าพืชผักทั่วไปเนี่ยจริงอยู่ว่ามีโปรตีนนะครับแต่เราต้องกินในปริมาณที่เยอะมากๆถึงจะได้โปรตีน 1 กรัม 2 กรัมหรือ 3 กรัมเลยทีเดียวแต่ด้วยนิสัยหรือว่าวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยเราไม่ได้กินผักเป็นปริมาณที่เยอะมากๆเพื่อให้ได้โปรตีนที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียดในพืชผักของกลุ่มนี้เยอะมากเท่าไหร่นะครับการที่ผมมานั่งท่องจำพืชผักกลุ่มนี้ว่ามีโปรตีนอะไรบ้างมีปริมาณเท่าไหร่ทำให้ผมเครียดแล้วก็ไม่อยากจะมานั่งคำนวณอะไรเลยนะครับโปรตีนกลุ่มนี้ผมขอไม่เอามาคำนวณนะครับเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกันครับยกตัวอย่างเช่นผมน้ำหนักตัวอยู่ที่ 65 กิโลกรัมผมต้องการโปรตีนอยู่ที่ 65 กรัมต่อวันครับผมทานอาหารเป็น 2 มื้อในแต่ละมื้อผมจะแบ่งเป็น 30 กรัมแล้วก็ 30 กรัมครับโดยระหว่างวันเนี่ยผมอาจจะหาอะไรทานเพิ่มเติมมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างในมื้อแรกเนี่ยผมทานเทมเป้อยู่ที่ 100 กรัมจะให้โปรตีนสูงถึง 20 กรัมครับในเทมเป้เนี่ยผมก็จะกินกับข้าวกล้องครับข้าวกล้องหรือข้าวขัดสีอะไรก็ได้นะครับ100 กรัมจะให้โปรตีนอยู่ที่ 2 กรัมครับโดยปกติเวลาทานอาหารวีแกนผมก็จะชอบโรยงาขาวงาดำบดนะครับแล้วก็ใส่พวกถั่วเปลือกแข็งลงไปด้วยนะครับใส่งาขาวและงาดำอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะก็จะได้โปรตีนอยู่ที่ 4 กรัมครับและผมก็จะกินคู่กับเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบหรือว่าอัลมอนด์สไลด์อบใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะก็จะได้โปรตีนอยู่ที่ 6 กรัมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับในมื้อแรกเนี่ยผมก็จะมีโปรตีนสูงถึง 32 กรัมแล้วครับและเพื่อนๆอาจงงนะครับอ้าวแล้วผักใบเขียวอยู่ที่ไหนผักใบเขียวผลไม้ต่างๆสำหรับผมคือ option เสริมครับผมไม่ได้กิน clean แล้วก็กิน raw ขนาดนั้นนะครับที่จะกินเปล่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเอาผักต่างๆเนี่ยมาปรุงเป็นเมนูอะไรก็ได้ที่ผมชื่นชอบครับยกตัวอย่างเช่นผมกินเทมเป้เป็นหลักใช่ไหมครับผมก็จะหาเมนูต่างๆที่มันกินเข้ากับเทมเป้มาทำนั่นเองครับอาจจะผัดมะเขือเทศแล้วก็ใส่ผักโขมบรอกโคลีลงไปด้วยเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะมากินกับเทมเป้ แล้วอร่อยแล้วก็กินง่ายขึ้นครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าโปรตีนกลุ่มพืชผัก ผมจะไม่เอามาคำนวณ แต่ผมจะเอามาปรุงเป็นอาหารที่ผมชอบแทนครับ และในแต่ละวันเราอาจจะไม่ได้กินเทมเป้หรือกินอาหารแบบนี้เดิมๆซ้ำๆนะครับ เพราะมันคงจะเบื่อมากเลย เราอาจจะกินอาหารที่หลากหลายมากขึ้นเทมเป้อาจจะไม่ได้กิน อาจจะไปกินเต้าหู้แทน โปรตีนก็อาจจะลดลงไปบ้างใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยในแต่ละมื้อเราอาจจะกินโปรตีนที่ไม่เพียงพอครับ ด้วยในชีวิตประจำวันของเรามีความเร่งรีบ แล้วก็ความไม่พร้อมในหลาย ๆ เรื่อง ที่จะมาทำอาหารทุกวี่ทุกวันใช่ไหมครับ บางมื้อเราอาจจะกินโปรตีนที่ไม่ครบ บางมื้ออาจจะไม่ได้กินโปรตีนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างวันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครับ ผมก็จะมีถั่วอบต่างๆ ใส่กับผลไม้อบแห้ง ให้มันกินแล้วมันเข้ากันให้มันอร่อยมากขึ้น อาจจะกินกับโยเกิร์ตมะพร้าวโยเกิร์ตอัลมอนด์เพิ่มลงไป ก็ทำให้มีโปรตีนในระหว่างวันเช่นเดียวกัน หรือจะทานเป็นนมถั่วเหลือง 1 กล่องก็ให้โปรตีนสูงถึง 10 กรัมเลยทีเดียวครับ นมถั่วเหลืองถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ช่วยชีวิตของเรามากๆเลยครับ ฟังมาทั้งหมดเพื่อนๆอาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูก ผมจะสรุปให้แบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยเราคำนวณปริมาณโปรตีนที่จำเป็นต่อร่างกายก่อนนะครับ ข้อที่ 2 คือเลือกแหล่งโปรตีนหลักที่เป็นทดแทนเนื้อสัตว์ของเราครับ ใน 6 ชนิดที่ผมอธิบายไปครับ เช่นเทมเป้ เต้าหู้ เนื้อเทียมต่างๆ ถั่วต้มต่างๆ โปรตีนเกษตรหรือมีกึงครับ ข้อที่ 3 คือเลือกคาร์โบไฮเดรตที่มีโปรตีนสูงครับ เช่นข้าวโอ๊ต ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไม่ขัดสี คีนัวต่างๆ หรือว่าบัควีต ข้อที่ 4 คือเลือกผักผลไม้มาทำเป็นเมนูที่เราชื่นชอบครับ จะเป็นเมนูอะไรก็ได้ที่กินเข้ากับวัตถุดิบหลักของเรานะครับ และขั้นตอนที่ 5 คือโรยเมล็ดธัญพืชต่างๆ แล้วก็ถั่วอบต่างๆครับ เช่นเมล็ดแฝก เมล็ดเชีย งาขาวงาดำ เมล็ดฟักทอง ถั่วอบต่างๆ ถั่ววอลนัท ถั่วเปลือกแข็ง ถั่วอัลมอนด์สไลด์ ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยครับ และข้อที่ 6สำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองทานโปรตีนที่ครบถ้วนหรือเปล่า เพื่อนๆสามารถหาผลิตภัณฑ์เสริมต่างๆ ในท้องตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลือง โปรตีนผงต่างๆ เสริมให้กับร่างกายของเรา เพื่อให้เรามั่นใจครับว่าเราสามารถทานโปรตีนได้ครบถ้วนในแต่ละวันครับ ลองนำขั้นตอนที่ผมแนะนำนี้ไปลองปรับใช้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าจะทำให้การกินอาหารวีแกน การคำนวณโปรตีนในร่างกายในแต่ละวันของเราเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมขอย้ำเสมอนะครับว่าคลิปนี้ต้องการให้เพื่อนๆสามารถนำไปทำได้จริง ใช้งานง่าย เป็น guideline ให้คร่าวๆนะครับ เป็นคู่มือคร่าวๆให้กับเพื่อนๆในการลองทำตามนะครับ หากเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหน ส่วนผสมตัวไหนมีโปรตีนเท่าไหร่แบบเป๊ะๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปอ่านในอินเทอร์เน็ตในงานวิจัยต่างๆ มีข้อมูลตรงนี้เยอะแยะมากๆเลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้นจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าตัวเองกำลังจะทานวีแกนยังไงดี แล้วก็กำลังจะหาโปรตีนแหล่งโปรตีนพืชทดแทนยังไงดี ให้เหมาะสมกับร่างกายของเรานะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็รู้สึกมีความสุข แล้วก็รู้สึกว่าการกินวีแกนมันง่ายขึ้น ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่าการทานวีแกนเนี่ยมันเป็นการปรับวิถีชีวิตของเรา การปรับปุ๊บปั๊บเลยเนี่ยบางทีบางคนอาจจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ สิ่งแวดล้อมงบประมาณในที่เรามีกำลังใจของเราหรือว่าคนรอบข้างสิ่งแวดล้อมต่างๆ บางทีมันไม่ได้เอื้อต่อเราที่จะ ปรับได้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ดั่งใจนะครับ ผมเชื่อว่าการปรับอย่างค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเนี่ยค่อยๆขับเคลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้เราสามารถทานวีแกนทาน plant-based ทานพืชได้นานยิ่งขึ้นนะครับ และหากเพื่อนๆมีข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติม หรือว่ามีเทคนิคที่การทานวีแกนยังไงให้ไม่หิวไม่โหย แล้วก็มีได้รับสารอาหารครบถ้วน เพื่อนๆสามารถแบ่งปันพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังแล้วก็เปิดพื้นที่ว่างให้กับทุกๆ คนเลย ได้มาแบ่งปันได้แชร์เทคนิคต่างๆ ให้กับทุกๆ คนได้รับรู้กันนะครับ และผมเชื่อว่าเทคนิคหลายๆ คนที่มาแบ่งปันใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนใหม่ๆ ที่กำลังหันมาทานวีแกนมากขึ้นครับ หากเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันไอเดียเทคนิคใหม่ๆ สูตรอาหารอร่อยๆ ที่เป็นวีแกนเป็น plant-based ให้กับเพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ